หันมานิดนึงเอาแว่นออก หันมา สวยอะหน้าสวยเลยอะน่ารักเลย หันมาหันมา เอาสัก3 นาทีน่ารักเลยหน้าเปลี่ยนเลยเนี่ยเขาบอกคนเรามันอยู่ที่เลยทรงผมอยู่ที่อะไรนะ วันนี้เปลี่ยนทรงผมนะคะน้อง ไม่ถ่ายตอนตัดขอถ่าย พอทรงสวยแล้วขอถ่าย นะคะ ซอยผมเพิ่งซอยนะคะผมยาววืดเลยไม่ได้ถ่ายตอนแรกเนาะ
อืม
ให้หันมา รอบหนึ่งเนี่ยหน้าสวยเลย เดี๋ยวเจ๊จะส่งให้ดู หนูทำลายกันเดี๋ยวทำลายกัน ช่างอยู่ในชุดนอนนะคะ เนี่ยหน้าสวยมากเลยหันมาทางนี้ทีไง
อืม
โอ้ยดำทางนี้มองไม่เห็น
ทัน
3 นาทีอันนี้เอาสัก3 นาทีนี่ไม่ถึงเลย
โห TikTok มันได้แป๊บเดียวเองเจ๊เอาทำไมตั้ง3 นาที
เจ๊จะไปลงไอ้นั่นด้วย ถ้า YouTube ต้อง3ขึ้น อันนี้เพิ่งเปลี่ยนนะคะ เนี่ยหน้าเปลี่ยนเลย หัดแต่งหน้ามั่ง
พอแล้ว
เดี๋ยว
อืม
พูดเพราะๆเดี๋ยวได้ยินอยู่
เอาเหรอ
ได้ยินชัดเลยนะคะสวยถูกใจป่ะเนี่ย
อืม
หนูเห็นข้างหลังอะข้างหลังสวยมากเลย หน้าหนูอย่าไปผูกข้างหน้านะเพราะทรงนี้ไม่ได้เหมาะกับผูกข้างหน้าแล้ว คือเราไม่มีทรงเราถึงผูกข้างหน้าแต่เนี้ยอย่าไปทัดหูเอาลงมา ทำตัวเป็นสาวไฮโซวัยรุ่นกับเขามั่ง
พอยังพอแล้ว3 นาทีเกินแล้วเนี่ย
ยังไม่ถึง2 นาทีเลยอีหนู อีกนาทีหนึ่ง อยากไม่ให้เจ๊ถ่ายตอนตัด ไอ้ยะไอ้ยะ อดใจไม่ไหวทรงสวย แล้วมาบอกได้นะบอกได้นะหน้าสวยขึ้นเนี่ยหน้าหนู
อืม
ทรงผมมันช่วยหน้าเยอะเลยนะ หันหน้ามา
มองเห็นปากบานๆเยอะกว่า
เอาจริงหน้าสวยเลยหน้าเรียวมันจะพรางหน้าให้หน้าเราซอฟลงอะไรอย่างเงี้ยทรงผมมันช่วย อันนี้เปลี่ยนทรงผมนะคะจากผมยาวสั้นมาขนาดนี้เลยนะคะ ยังไงพี่ตุ๊กตาก็ฝากร้านเสริมสวย TUKTA SALON & BABER ด้วยนะคะตอนนี้มีโปรโมชั่นหลายตัวนะคะยังไง ก็โทรมาตามเบอร์หน้าเพจเลยนะคะพี่ตุ๊กตายินดีให้บริการค่ะ แล้วก็ฝาก YouTube ร้านเสริมสวย TUKTA SALON & BABER ด้วยนะคะ พี่ตุ๊กตาจะได้มี ช่วยกดแชร์กดไลค์ถ้าชอบก็ช่วยกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดติดตามให้พี่ตุ๊กตาด้วยนะคะพี่ตุ๊กตาจะได้มีกำลังใจทำคลิปดีๆมาฝากค่ะหันมาหน่อยนะคะคุณน้องค่ะ งามนะคะจะไปมีแฟนใหม่ จะไปสะบัดบ๊อบที่บ้านนะคะ ก็โอเคหันมาถูกใจนะ ยกสองนิ้วหน่อย เยี่ยม <laughs>